โชคดีมีชัยครับ เดินทางปลอดภัย เจอกันแน่นอนวัยรุ่นสุรินทร์ เดี๋ยวกลับเอาจอยักษ์เขียวไปนะครับ ถึงเวลาเดินทางครับ หากินไกลบ้าน จะไปจอดหน้านู่นก่อนนะ น่าจะหน้าโกดังก่อน หรือไปเลยบ่ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้